ยพอลงต่ำหมดเลย เนี่ยดูดิลงสี่หมดเลย พอพอ ปิดคลิปปิดคลิป สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ครับยินดีต้อนรับสู่ Petechee Channel วันนี้ผมจะมาสรุปและพรีวิวกิจกรรมที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ก็บอกเลยว่าแจกหนักจัดเต็มฉลองครบรอบ หก ปีจริงๆนะครับ ก็ไม่ใช่แค่ scroll ส้มร้อยใบที่ผ่านมานะ ยังมีกิจกรรมต่อเนื่องมาอีกนะครับ ก็เราไปดูกิจกรรมกันเลยครับ ก็กิจกรรมแรกนะครับ กิจกรรมกระดานเสี่ยงโชคในตำนาน ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยมั้งครับ ถ้าที่ผมจำไม่ผิดนะ ก็แจก scroll regen ธาตุเลยนะครับ อย่างละใบเลยนะ ก็คือถ้าเพื่อนๆทำภารกิจครบแต่ในแต่ละวันเนี่ย ก็สามารถสุ่มของในแต่ละ ธาตุได้ได้ครบทุกอย่างเลยนะครับ ก็มี scroll regen ธาตุนะครับ แล้วก็มีหินหลอม แล้วก็มี scroll ธาตุไฟ แล้วก็มีแต้มกิจกรรม แล้วก็มีที่ craft rune โอ้ มีหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ก็ถ้าเราไม่พลาดกิจกรรมเนี่ย เราก็สามารถได้ของทั้งหมดนี่เลยนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมโบนัสสองนะครับ ก็มีกิจกรรมโบนัสสองครับ ก็ให้ พื้นหลังโปรไฟล์นะครับ ก็อันเนี้ยจะเป็นพวกของ limited มาก ๆ นะ ก็คือโปรไฟล์เนี่ย ถ้าพลาดไปแล้วเนี่ย ก็ไม่สามารถได้มาอีกเลยนะครับ แล้วก็ ก็ในเมื่อเราเปิดช่องครบทั้งหมดแล้วเนี่ย เราก็สามารถเอา มาแลกจี้แลกไอ้นี่ได้ด้วยนะครับ เอาแต้มมาแลกนะครับ กิจกรรมที่สองนะครับ ก็ให้เราทำตามภารกิจตามตรงนี้เลย ก็มีอธิษฐาน ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ได้รับ demon สามตัว ได้หินหลอม หก เม็ดปลุกขั้นสองอะไรพวกเนี้ย ก็กิจกรรมเนี่ยทำไม่น่ายากนะครับ ก็มียากๆเนี่ยคือได้ rune หก ดาวในตำนานนะครับ ซึ่งวันหนึ่งเนี่ย ได้ประมาณ สองสาม เม็ดก็ถือว่าดวงดีแล้วนะครับ ก็ถ้าเราทำสำเร็จเนี่ยหกอย่างเนี่ยเราก็จะได้ของตามนี้เลย ก็ scroll ส้มหิมโน แล้วก็ scroll ส้มสองใบ เรนโบมอนกับคูณสองเพชรสองร้อยเพชร แล้วก็เดมอนหนึ่งตัวนะครับ ก็ประมาณนี้เลยกิจกรรมนี้ แต่ที่เด็ดจริงๆเนี่ยก็อยู่ต่อจากนี้เลยนะครับ ไปฟุ๊บก็กิจกรรมครบรอบ หก ปีเนี่ยยังมีต่อนะครับ เป็นมหากิจกรรมจัดเต็มทุกวันนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมที่ค่อยๆมาไปเรื่อยๆในแต่ละวันนะครับ ก็เขามีตารางบอกเลยก็คือนี่นะครับ เป็นปฏิทินเลยนะครับ ว่า เนี่ยมีร้อนระอุนะครับ ก็แปดถึงสิบสองเนี่ยจะเป็นร้อนระอุ ส่วนวันที่สิบสามเนี่ยจะมีทั้งร้อนระอุ แล้วก็คูณสองเอเซนธาตุนะครับ ซึ่งผมชอบมากเลยคูณสองเอเซนเนี่ย เพราะผมเป็นอีกหนึ่งคนที่ฟิวชั่นมอนมา up skill นะครับ ก็ทำให้ผมเนี่ย เวลานั้นเนี่ยสามารถ เก็บเอเซนมาเพื่อไปฟิวชั่นได้เยอะมากนะครับ ก็วันที่ สิบสี่ เนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับที่มีการคูณสองหินหนอนสีนะครับ ซึ่งบอกเลยนะครับ เพื่อนๆห้ามพลาดเด็ดขาดนะ ก็ เราควรจะลงเก็บไว้เพื่อเก็บทำหินหลอมในแต่ละอาทิตย์นะครับ แล้วก็ยังจะมีกล่องที่สามารถ craft ได้ทุกอาทิตย์นะ แต่ผมแนะนำให้ลงได้สูงๆก่อนแล้วค่อยเก็บไปทำกล่องนะครับ ไม่งั้นจะไม่คุ้ม แต่ถ้ามีคูณสองเนี่ยเราเก็บไปเยอะๆเลยครับ หินสีรุ้งหินต่างๆนะครับ ก็ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็จะเป็นการได้แต้มเกียรติยศเพิ่มนะครับ น่าจะบวกหนึ่งแต้มนะครับ แล้วก็ต่อไปเขาก็จะวนกิจกรรมมานะครับ ก็เป็นล้อระอุเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีแต้มเกียรติยศ แล้วก่อนปิดกิจกรรมเนี่ย ก็จะมีคูณเอเซนกับคูณหินสีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยังมีกิจกรรมที่สามนะครับ สนับสนุนสามต่อเพิ่มระดับรูนบวกหกนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ผมบอกเลยว่า เป็นกิจกรรมที่เหมาะกับผู้เล่นใหม่และผู้เล่นทุกผู้เล่นเลยครับ เพราะว่าเราจะไม่เสียเวลาบวก rune ช่วงบวกหกเลย เพราะมันจะบวกติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บวกฟรีไปด้วย แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าการที่บวกหกฟรีเนี่ย แล้วบวกหกแบบติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะลงค่าแฟลชให้เราหรือเปล่า แบบหลบ speed ให้เราเนี่ย <laughs> งั้นแย่เลยนะครับ แล้วมันก็จะมีแจกหินเพิ่มพลังนะครับ เป็นการหินคูณสองในการตีบวก rune นะครับ ทุกวันเลย ก็กิจกรรมน่าจะมีจนถึงวันที่ห้ากรกฎาคมเลยนะครับ ก็ถือว่า เป็นครั้งแรกๆนะที่มีให้บวกอย่างเงี้ย ถือว่าหกปีเนี่ยมีอะไรมากมายมากมายนะ ทั้งแจกนู่นแจกนี่แบบเยอะมากเลยนะครับ หกปีนี้ คือปีที่ห้าเนี่ยยังไม่ได้มีแจกเวอร์ขนาดนี้เลยนะครับ อ่า นี่เป็นช่วงเวลาร้อนระอุนะครับ ก็เป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็เวลาเนี่ยเราต้องลบหนึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าเราเล่นเซิร์ฟเอเชียเนี่ย เพราะมันจะไม่ตรง ในเวลาบ้านเรานะครับ เพราะว่าเวลาเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเร็วกว่าเวลาบ้านเราเนี่ยหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เพื่อนๆอย่านับเวลาผิดนะครับ ไม่งั้นก็จะแบบพลาดกิจกรรมดีๆนะครับ ส่วนอันนี้จำนวนการ drop essence คูณสองครับ ก็มีวันที่สิบสามกับวันที่สี่กรกฎาคมนะครับ ก็เวลาเนี่ยห้าโมงถึงหกโมงนะครับ ต้องลบหนึ่งตลอดนะครับ เพราะว่าเขาเขียนว่าตามเวลาเซิร์ฟเวอร์นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเลยห้าโมงถึงหกโมงนะครับ ก็เป็นวันที่สิบสี่มิถุนายนกับห้ากรกฎาคมนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะเราสามารถเก็บหินไป craft rune ไปสร้างกล่องได้แบบ เพราะว่ามันคูณสองเนี่ยเราควรเก็บให้ได้เยอะที่สุดนะครับ อันนี้เป็นรับแต้มเกียรติยศเพิ่มบวกหนึ่งนะครับ ช่วงเวลานี้ผมแนะนำนะครับ ขยันตี arena เยอะๆนะครับ เพราะว่าเราจะได้มีแต้มไปอัพเสานะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่ แต่ถ้าสำหรับผู้เล่นบ้านที่เสาเต็มแล้วเนี่ย ก็ขยันตีไปเถอะครับ เพราะว่ามันแจกเพิ่มขึ้นเนี่ย มันก็คุ้มอยู่แล้วนะครับ ก็เราสามารถไปซื้อ scroll ซื้อต่างๆ ได้เพียบเลยนะครับ อ่ากิจกรรมทั้งหมดก็ประมาณนึงนะครับ เพื่อนๆก็อย่าพลาดกิจกรรมดีๆของทางเกม Summoner นะครับ ซึ่งหกปีเนี่ยมีกิจกรรมมาต่อเนื่องยาวมาเลยนะครับ ซึ่งแต่ละกิจกรรมเนี่ยอำนวยต่อผู้เล่นมากๆเลยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย ไปทำกิจกรรมบวก rune กันดีกว่า เพราะเราบวกฟรีนะครับ ใช่ปะ test ก่อน Speed speed โอ้โห บวกฟรีไง นี่มันกิจกรรมหลบ speed ชัดๆ นี่สวยนะ speed สามทีเนี่ยมังกรไฟสวยๆเลยนะครับ สองทีก็ได้เพื่อน โอ้ ลง speed ต่ำให้ด้วย ถ้าลงต่ำอย่างนี้ใช้ mana ดีกว่าเพื่อน โอ้ยพอลงต่ำหมดเลย เนี่ยดูดิลงสี่หมดเลย พอพอ ปิดคลิป ปิดคลิป
ค่ะถ้าใครดูช่อง channel ของ Petechee นะคะแล้วชอบก็ฝากกดไลค์
กด sub นะครับ
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดของการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเนาะก็ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเกม
ใช่นะครับ
Summoner War หรือว่าให้เราสองคนทำคลิปอะไรเป็นพิเศษนะคะ ก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเข้าไปถามที่เพจ
พิชชี่ได้นะครับ
ได้ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากคลิปแล้วก็channel ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอ้ยว่ายไปพร้อมกัน